เนาะ ยกนิ้วเลยนะ ยกโป้งเลย สุดยอด สุดยอด ก็เอาป๋ามาใส่เจ้า หลังจากใส่ตูนไปสักกำแล้วเนาะ ใส่บะเขือส้มลงไปตวยเจ้า ใส่น้ำมะนาวลงไปเจ้า ตามด้วยใบกอมก่อเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วยามเจ๊าเจ้า เมื่อเจ๊านี่อี่แม่เปิ้นจะเยียะแกงตูนใส่ป๋าเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลยเจ้าว่าเปิ้นจะเยียะจาใดเจ้า นี่เจ้า วัตถุดิบของเฮาก็จะมีป๋าสดเนาะ แล้วก็กอมก่อเจ้า นี่เจ้า แล้วก็จะมีจะไคร้เนาะ ขมิ้น หอมขาว หอมแดงเจ้า นี่เจ้า เฮาก็จะเอาตูนเนี่ยมาหลืบเอาเปลือกตังนอกออกก่อนเนาะ นี่ เฮาจะมาหลืบออก แล้วมันจะเป๋นลักษณะแบบนี้เจ้านี่ นี่เฮาก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดกำ นี่เจ้า หลังจากตี้เฮาปอกตะกี้เนาะ อี่แม่เปิ้นก็เอาไปล้างทำความสะอาด แล้วเปิ้นก็จะเอามาตัดเป๋นท่อนนี้นะเจ้านี่ ตัดเป๋นตอน เป๋นตอน เป๋นท่อน เป๋นท่อนนี่ ตูนอันนี้ก้านใหญ่ขนาดเลยเนาะ
งามอะดี
นี่เจ้า เฮาก็ใส่เม็ดผักป้อมลงไปก่อนเจ้า เฮาก็จะเริ่มตำแล้วเจ้า อันนี้เฮาจะเริ่มทำเครื่องแล้วเนาะ ใส่เม็ดหอมป้อมลงไปตำ ตามด้วยจะไคร้เจ้า จะไคร้นี่หั่นซอยเรียบร้อยนะ มันตำง่ายเจ้า ตามด้วยขมิ้นเจ้า แล้วก็หอมขาวหอมแดงเจ้า ใส่ลงไปเลย ตามด้วยพริกเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่กะปิลงไปเจ้า นี่เจ้า เฮาจะเริ่มทำแก๋งแล้วเนาะ เฮาก็ตักพริกตี้ตำแล้วมาใส่หม้อไว้ก่อน เทน้ำล้างครกลงไป เสร็จแล้วก็เติมน้ำเปล่าเจ้า เฮาก็ยกหม้อตั้งไฟแล้ว เฮาก็เปิดแก๊สเจ้า น้ำเดือด เฮาก็ใส่ตูนลงไปเจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เอาป๋ามาใส่เจ้า หลังจากใส่ตูนไปสักกำแล้วเนาะ นี่ ปิดฝาไปก่อน ใส่บะเขือส้มลงไปตวยเจ้า อี่แม่ว่าถ้ามีใส่ก็ได้นะเจ้า มะเขือส้มนี่นะ ป๋าปอสุกแล้วนะนี่
ใส่มะนาว
โอ้ นี่เจ้า เฮาก็เอาน้ำมะนาวมาใส่ลงไปตวยนะเจ้า ใส่น้ำมะนาวลงไปเจ้า แกงตูนนี่มันจะต้องออกรสส้มๆหน่อยเนาะ ถึงจะลำนะ เฮาก็จะปรุงเครื่องแล้วนะเจ้า ใส่ชูรสลงไป ตามด้วยใบก้อมก่อเจ้า ใส่ใบนี่มาแล้วหอมทันทีเลย นี่เจ้า เสร็จแล้วก็จะชิมก่อน อี่แม่เปิ้นจะจิมก่อน ดู ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า ใส่รสดีหน่อย แม่ว่าจางหน่อย ใส่รสดีเข้าไปว่ะ
เติมส้มหน่อย
แล้วก็เติมมะนาวไปแหมหน้อยเจ้า นี่มันต้องส้มๆ นะ มันถึงจะลำเนาะ
พอเลย ปิดไป
จิมพอละ
ชิมก่อน
ชิมก่อน <laughs> นี่จิมก่อน ดู เนาะ ยกนิ้วเลยนะ ยกโป้งเลย สุดยอด สุดยอดว่ะ นี่เจ้า แกงตูนใส่ป๋าลำๆ เจ้า เมื่อเจ๊านี่นะ หอมสดๆ ดู
เหมาะขนาด
มันหอมใบก้อมก่อเนาะ ดู โอ้ เหมาะขนาดว่ะ อุ้ย น่ากิ๋น ดูควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า นี่เจ้า ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า แกงตูนใส่ป๋าของเฮาเมื่อเจ๊านี่นะ เหมาะเหมาะเจ้า หอมสดๆ เลยเจ้านี่ เฮาต้องเติมรสเปรี้ยวๆ เนาะ แกงตูนนี่ส้มๆ นี่จะลำเจ้า นี่ แกงตูนใส่ป๋าสดๆ เจ้า มากิ๋นข้าวเจ๊าตวยกั๋นเจ้า หน้าต๋าน่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า ดู